สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้เป็นรถ เลยหลวงพระบางนะครับผมมาตรฐานม.1 ขอไข่สาย14นะครับผม วันนี้ได้มา วิ่งนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผม เป็นรถ36ที่นั่งนะครับผมเที่ยวนี้นะครับมา สะสมที่บขส.สุรินทร์นะครับผมในเที่ยว 7:45 นะครับผมใครที่จะเดินทางกับรถบขส.รถที่ออกจากต้นทางสุรินทร์ก็มีเที่ยว 7:45 8:45 แล้วก็ 3 ทุ่มนะครับผมรถคันนี้นะครับเป็นรถที่มา แทนวินในเส้นทางสาย31สุรินทร์กรุงเทพนะครับเลยหลวงพระบางนะครับโดยปกติก็จะวิ่งจากฝั่งเลยนะครับผมก็ได้มา วิ่งแทนในรถในเส้นทางสาย31นะครับผมเดี๋ยวแอดจะพาขึ้นไป ชมบรรยากาศภายในรถโดยสารของรถเลยหลวงพระบางนะครับ ผมนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในรถโดยสารนะครับผมจำนวน36ที่นั่งของรถเลยหลวงพระบางนะครับผมก็เป็นรถมาตรฐานม.1 ขอไข่นะครับผมก็สามารถ นั่งได้36ที่นั่งนะครับผม วันนี้พิเศษหน่อยได้มาจัดเสริมที่บขส.สุรินทร์ของเรานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศภายในรถโดยสารนะครับผมก็มีประตูฉุกเฉินทางดับเพลิงนะครับความปลอดภัยที่ชาร์จแบตนะครับครบ คันนะครับผมในส่วนตรงนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ภายในรถนะครับ แล้วครับผมก็พาขึ้นชมบรรยากาศภายในรถโดยสารแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมรถ เลยหลวงพระบางนะครับผมนานๆที่ได้มา จัดเสริมที่บขส.สุรินทร์นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม นะครับผมก็จะเดินดูรอบๆนะครับผม นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ
ใช่ไหม ออกเลยวะ เฮ้ยถ้าเขาจะมาจอดว่าจะขยับให้เขานะไม่ใช่ให้
อ๋อ